แซ่บเหมือนกันเนาะพี่น้อง อืม อืม สวัสดีครับพี่น้องครัวชัวร์แนมาแล้วเพียมื้อนี้นะได้ปลาหมึกกระดองมาตัวบักใหญ่เลยครับจากพัทยาจากน้องสาวกับน้อง น้องเขยส่งมาให้กินนะครับมาบ่ว่าลายใหญ่หางเนาะเพียน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บๆสุดยอดเลยมาลองมึงดู อืม เพีย แซ่บเหมือนกันเนาะพี่น้อง อืม อืม ว้า อืม น้ำจิ้ม สุดยอด นะ อืม แซ่บเด็ด น้ำจิ้ม ปลาหมึกก็สดๆเอามาน้องเขยกับน้องสาวเพิ่นตกมาไม่ได้ส่งมาเลยหอมเช้านี่ครับ อืม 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 ครับ หอมหอมทำไม สด อืม อืม อืมอืม อืม ครับ มาเด้อมากินกันพี่น้อง แซ่บเลย อืม สุดยอด โตเลยไม่ต้องหั่นดอก เรากินคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 ครับ ยอด อืม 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 โตเลย อืม อืม แบบ บุตรนันความแซ่บ กรอบหวาน สดแซ่บแซ่บครับ อืม อืม อืมเด้งดึงๆเลย ก็มีไข่พร้อม ครับ ครับ อืม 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 กรอบ เด้ง นึกครับ อืม ละครแซ่บเลย หมดมึก เด้งกรอบแซ่บ ว้าว มานั่งกินน้ำกันเด้อ <coughs> วันหยุดนังเที่ยว แต่เมนูเนี่ย ปลาหมึกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ครับ ชอบเลย สุดยอด หมดไป สุดยอด นุ่มกรอบ อืม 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 น้ำจิ้ม อืม ว้าว สุดยอด แซ่บ อืม อืม น้ำจิ้มรสเด็ดเฮ็ดเอง แซ่บเอง เราเห็นเด้อพี่น้อง อ่ากระเทียม กระเทียมพริกสดแล้วก็ <coughs> ต้นผักชีนะมาปั่นกัน เอาทอดกันเลยครับ เราปรุงรสตามใจชอบแซ่บ ลองห่อมึงเด้อ สิแซ่บป่ะ คนมักห่อมักพันเนาะ ลองเบิ่ง ว้าวแล้ว อืม ผักกระเหี่ยวตามความร้อนนะพี่น้องอากาศอู้สุดยอด ทั้งคุณฮ้อนบ่น้อฮ้อนทุกกันบ่น้อ เพียอืมเพีย เอาเริ่มเอาฮ้อนอู้น้ำอืม อืม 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 บ่อยากเบาเลย อืม เนาะ อันนี้พวกหมูหนึ่งนะครับเด้งๆเลยหนวดหนวดหมึก สุดยอด ตัดออกจากหน่อยก่อน เขาจะกินเล่มกับบอลนั่นเนาะ โอ้ ว้าว แซ่บ อืม สดคักสดเนี่ย เป็นมีไข่ต่างหาก สุดยอด แซ่บ มือใดมือวัน หยุดนี้นะครับลองเอาเมนูพวก อาหารซีฟู้ดมากินกัน ครับเอา เนาะเนาะ อืมจับได้ นัวจ้ะ นัวหนวด อืม ลองสิเลยเนาะ อืมอ่า อืมอืม อืม อืม อืมเดี๋ยว อืม อืม จะกินอันนี้เด้ เออนี่เดียว แบบนึงนะครับ มะนาว เลมอน อืม อืม หวาน จนตา <laughs> อืมว้าว มากินน้ำกันเด้อ อืม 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 อืมเข้ากัน อืม เดี๋ยวไม่กินน้ำกันเด้อสุดยอด เออ เพีย อ่ะ อืม กินได้กินกินทำได้กิน กินทำกินได้นะพี่น้อง อืม เข้าขั้นกินหลายเกินเกินอัตราเข้ากับมันกับบ่ไหวก็จุก กินให้แซ่บ แซ่บไปเลย บอกเลยว่าแซ่บ อืม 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 อ่ะ อืม นี่มาเด้อมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อเพีย ยังเหลืออยู่วันนี้เนี่ยน้องสาวกับน้องเขยเพิ่นเอาส่งมาให้นะครับเพิ่นเพิ่นไปตกมา หกกิโลครับอันนี้เอามากินเนี่ยประมาณกิโลมั้งได้กิโลนึงละ แซ่บอีหลีกรอบแซ่บ เพิ่นส่งมาให้เพิ่นตกไม่ไหม้เลยครับเพิ่นส่งมาแล้วแบบอ่าสีมันยังบอกว่ายังอะไรเลยยังสดเลยใสติ้งเลย แซ่บอีหลี เดี๋ยวว่ามื้ออื่นเสียเอาเฮ็ดอีกเมนูนึงเลยครับ จับแซ่บบ่สู้กิน โอเคครับแค่นี้แล้วครับ ก่อนที่จากกันไปก็ขอกดไลค์กดแชร์กดฝากกดติดตามไปด้วยครับมีอย่างก็ฝากติดติชมได้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ